แค่เรื่องเดียวที่คุณตัดสินใจในสภา ทำให้คนอ่ะเป็นหมื่นๆคนตกงานได้เลยทำให้ธุรกิจหนึ่งเจ๊งได้เลย ค่าเช่าในกรุงเทพตอนนี้
โอ้โอ้สูงมากสูงมาก
จะเท่าฮ่องกงแล้วนะ เมื่อก่อนร้านอาหารคุยกัน margin 15% ตอนนี้ฝีมือนะ 6% ตอนนี้มันมีหลายอาชีพที่เลิก recruit แล้ว
เช่นอะไรบ้าง
เช่น IT ผมเสนอเลยมีอาชีพหนึ่ง AI ทำได้แทน
อะไร
ทันทีเลยศาลรัฐธรรมนูญ แค่จะวิเคราะห์ว่ากฎหมายไหนขัดรัฐธรรมนูญอ่ะทำไม
เออว่ะ
AI จะทำไม่ได้
ก็จริงนะ
ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประชุมด้วย ข้อเสนอบอกว่าเราจะยกมือให้พรรคที่ยุบสภาคุณอนุทินโผล่มาเลย ของเพื่อไทยโพสต์ Facebook เดี๋ยวไปเจอนะ แล้วก็จริงๆ บอกตามตรงเลยว่าเรารู้ว่าไม่ใช่ตัวจริงที่คุยกับเรา เพราะทุกครั้งมันหน้าสื่อแบบนึงอะแต่มันลับหลังอีกแบบนึงตลอดเลยในสายตาเขายังไงอะเขาก็ไม่เคยแพ้เลือกตั้งพวกพรรคเด็กพวกนี้
อ่าอะไร อ่า
เขาแพ้ไม่ได้พูดไม่ต้องเกรงใจกันอะผมเลิกเคารพเขาไปแล้ว
โอ้ย โอ้โห